สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนหนังสือที่ชื่อว่ากฎแห่งบรอนซ์นะคะ โดยที่วันนี้จะพูดถึงเรื่องบุคคลสำคัญผู้ดำเนินชีวิตแบบผู้อุทิศตน จิตวิญญาณซามูไรในลูกเรือของเรือประจัญบานยามาโตะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาสวดมนต์พร้อมกันก่อนค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่ง ทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะ อีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไปตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร่ ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวันโปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวันโปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวันได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้อยากที่จะแบ่งปันความรู้จากหนังสือกฎแห่งบรอนซ์ค่ะ ซึ่งจะมีการพูดถึงประวัติบุคคลสำคัญ แล้วก็ตัวอย่างที่อุทิศตนเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้พอดีเปิดมาเจอถึง เรื่อง จิตวิญญาณซามูไรค่ะ เพราะว่า Happy Science เองก็จะมีการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่ง จะเน้นเรื่องของจิตใจที่อุทิศตนเพื่อที่จะปกป้องบ้านเมืองนะคะ แต่ว่าเนื้อหา จะเป็นแบบไหนก็เลยอยากจะมาแชร์ผ่านหนังสือกฎแห่งบรอนซ์ก่อนค่ะ บุคคลสำคัญผู้ดำเนินชีวิตแบบผู้อุทิศตน ตัวอย่างที่ 9 หน้า 96 จิตวิญญาณซามูไรในลูกเรือของเรือประจัญบานยามาโตะ การก่อการร้ายและการบีบบังคับโดยผู้เผด็จการไม่ถือเป็นการอุทิศตน การอุทิศตนไม่เหมือนกับการก่อการร้ายอย่างแน่นอน นับว่าเป็นเรื่องยาก บางคนอาจโต้แย้งว่าการระเบิดฆ่าตัวตายเป็นรูปแบบหนึ่งของการอุทิศตน แต่สิ่งสำคัญคือผลลัพธ์ที่ได้จากการกระทำนั้น หรือวิธีคิดของบุคคลที่ทำเช่นนั้น ยิ่งไปกว่านั้นจิตวิญญาณแห่งการอุทิศตนไม่ควรทำลายชีวิตผู้อ่อนแอ ไม่ใช่เรื่องการเอาระเบิดผูกไว้รอบเอวสตรีที่มากับลูก และให้เธอระเบิดตัวเอง จิตวิญญาณแห่งการอุทิศตนไม่ใช่เรื่องของการใช้ พลเรือนเป็นเครื่องมือทางการสงคราม เช่นใช้ให้เป็นลูกระเบิด เช่นประเด็นเกาหลีเหนือซึ่งยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ คิมจองอึนเน้นว่าเขาจำเป็นต้อง จัดให้มีกำลังทหารเพื่อปกป้องประเทศจากการจู่โจมและการกระทำอันเลวร้ายจากปีศาจผู้รุกราน หรือว่าสหรัฐอเมริกา รัฐบาลหุ่นเชิด เกาหลีใต้ และผู้ที่ชอบหาพวก ญี่ปุ่น ไม่ว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้จะจริงหรือไม่ ให้ดูจากวิถีชีวิตของเขา และความเป็นอยู่ของประชาชนเกาหลีเหนือ เมื่อมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเกาหลีเหนือ ผู้ที่จะอดอยากเป็นกลุ่มแรกก็คือประชาชน สิ่งที่เขาทำไม่แสดงถึงการเป็นวีรบุรุษแต่อย่างใด แต่เป็นระบบเผด็จการที่กดขี่ และระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จในระบอบที่กวาดล้าง ใครก็ตามที่ไม่เชื่อฟัง ไม่ว่าคนใกล้ชิดจะพยายามสร้างภาพที่ดีงามเกี่ยวกับตัวเขา หรือสร้างภาพยนตร์เพื่อเชิดชูเขา ผมมองไม่เห็นความเป็นวีรบุรุษในคนผู้นี้เลย พึงสังวรไว้ว่าคุณคิมจองอึนเป็นผู้ยึดมั่นในตัวตนอย่างเหนียวแน่น กล่าวโดยย่อจิตวิญญาณของการอุทิศตนต้องไม่นำไปโยงกับการกระทำของผู้ก่อการร้ายหรือเผด็จการ ผมไม่มีเจตนาจะยอมรับว่าการปฏิบัติตามคำสั่งของจอมเผด็จการหรือทรราชว่าเป็นการอุทิศตนแต่อย่างใด จิตวิญญาณซามูไรในทหารญี่ปุ่นผู้ต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากสืบสวนทางจิตวิญญาณเกี่ยวกับผลพวงของสงครามโลกครั้งที่สอง พบว่าการพิพากษาบนสวรรค์มิได้ส่งนักรบ ทุกคนที่ต่อสู้เพื่อปกป้องญี่ปุ่นและครอบครัวไปลงนรก เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมได้ตีพิมพ์หนังสือสารจากจิตวิญญาณหลายเล่ม เพื่อแสดงว่าอันที่จริงแล้วผู้บัญชาการที่พ่ายแพ้ต่อสหรัฐอเมริกาอย่างราบคาบได้กลับสู่สวรรค์หลังจากเสียชีวิตแล้ว เราจะมองเห็นบางสิ่งที่น่ายกย่องในหัวใจของผู้คนที่ต้องต่อสู้จนสุดกำลังไม่มากก็น้อย พวกเขาเชื่อว่าแต่ละวันที่ต่อต้านข้าศึกจะช่วยให้การถูกรุกรานแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นมาถึงช้าลงอีกหนึ่งวัน กล่าวกันบ่อยๆว่าสิ่งประดิษฐ์ที่โง่เขลาที่สุดของมนุษย์ก็คือพีระมิดที่อียิปต์ กำแพงเมืองจีนของจักรพรรดิจีนพระองค์แรก ทรงพระนามว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ และเรือประจัญบานยามาโตะของญี่ปุ่น เรื่องนี้เป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาภายในกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นเช่นกัน เรือประจัญบานยามาโตะเป็นเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแน่นอน แต่ไม่เคยแสดงแสนยานุภาพอันแท้จริงด้วยการจมเรือบรรทุกเครื่องบินของข้าศึกได้เลย แม้แต่ในสงครามครั้งสุดท้ายของเรือลำนี้ ท้ายที่สุดก็ถูกทำลายลง หลังจากที่ยิงอากาศยานตกราว 20 ลำเท่านั้น ด้วยเหตุนี้สำนักงบประมาณแห่งกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นคงมองว่ามันไร้ค่าและสูญงบประมาณไปเปล่าๆ เป็นเพียงโรงแรมลอยน้ำที่ถูกลดขนาดลงเหลือเพียงเศษเหล็กกองหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ท้ายที่สุดเรือประจัญบานยามาโตะเดินทางออกจากจังหวัดยามากุจิ โดยไม่มีเครื่องบินคุ้มกันเพื่อปกป้องโอกินาวา ทุกคนทราบดีว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่ไม่รอบคอบ นอกจากนี้เรือยามาโตะมีน้ำมันเพียงพอสำหรับการเดินทางเที่ยวเดียว ประกอบด้วยลูกเรือ 3,000 คนผู้ตัดสินใจเดินเรือไปทางชายหาดโอกินาวาเพื่อให้เรือยามาโมโตะ ปฏิบัติหน้าที่คลังปืนใหญ่เพื่อยิงเรือรบข้าศึก และปกป้องชาวบ้านจำนวนมากให้ได้มากที่สุด แต่เรือรบยามาโตะกลับถูกโจมตีโดย เครื่องบินข้าศึกจนจมลงก่อนถึงโอกินาวา ที่ตำแหน่งมากกว่า 200 กิโลเมตรจาก มาคุระซากิจังหวัด นางโงชิมะ ลูกเรือทั้ง 3,000 คนคงรู้อยู่ แล้วว่าพวกตนอาจถูกจู่โจมจนเรือแตก เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ทหารคงจะออกคำสั่งให้พวกเขาออกเรือ ต่างชาติคงเห็นว่าทหารญี่ปุ่นสู้รบเพื่อพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งเปรียบเสมือนพระเจ้าที่มีชีวิต ซึ่งเป็นผลพวงจากการปกครองแบบเผด็จการ แต่ลูกเรือย่อมมีความปรารถนาอันบริสุทธิ์ที่จะโต้ตอบ เนื่องจากสถานการณ์ของสงครามกำลังย่ำแย่ เสียจนกระทั่งโอกินาวาได้สูญเสียพลเมืองไปถึง1 ใน 4 ผมเชื่อว่าลูกเรือมีจิตวิญญาณซามูไร ผู้คนอาจกล่าวได้ว่า ความเพียรพยายามของลูกเรือนั้นไร้ผล และหากพวกเขารอดชีวิตก็น่าจะดีกว่า แต่จิตวิญญาณนักรบกลับเป็นปัจจัยสำคัญให้ทหารอเมริกันเปลี่ยนใจไม่ลงจอดที่แผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น ในท้ายที่สุดผมสันนิษฐานว่าการต่อสู้เอาเป็นเอาตายที่แนวรบตอนใต้ของโอกินาวาทำให้ทหารอเมริกันคิดว่าการลงจอดที่แผ่นดินใหญ่อาจทำให้ต้องสูญเสียทหารของตนจำนวนนับล้าน จึงไม่ปฏิบัติตามแผนดังกล่าว ค่ะ อันนี้ก็